เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดี
ขอบคุณนะคะที่ทางทางโรงเรียนให้เงินสมทบเด็กสองพันนะคะ
ที่สุด
โรงเรียนนี้ดีมากเลยค่ะ ค่าคนเรียนที่นี่หมดเลย
ได้คนเรียนหมดครับผมวันนี้
วันนี้ได้รับเงินจากโรงเรียนทองพูลอุทิศค่ะ ค่าอาหารห้าร้อย โครงการช่วยมาอีกสองพันค่ะ
เป็นยังไงบ้างดีไหมได้รับ
ดีไหมดีค่ะ ได้รับแล้วค่ะ
แล้ว แล้วจะเอาเงินไปทำอะไรวันนี้
เอาไปเก็บไว้ให้น้องค่ะ
ไปให้น้องนะโอเคครับ